บทกลอนผญาคำถามดอนปู่ตา โดยอาจารยมหา จ.เขมจิต ผ่านยุคกาลนานล่วงพ้น คนอีกยุคกะสงสัย ฮีตเก่าในโบราณสอน เพิ่นไปดอนโนนผีบ้าน ชาวอีสานบ่เคยเว้น เป็นหยังกันจั่งสืบอยู่ คนบ่จักดอนตาปู่ ผู้เกิดหลังม้างถิ่มซ้ำ แถมคำเว้าว่าโง่หลาย เห็นตั้งแต่เหตุผลใกล้ เหตุไกลเพิ่นบ่มองหา เห็นแต่ตาว่าโบราณว่าเฮ็ดกันคือผีบ้า ไหว้ผีนาไหว้ผีบ้าน เอาอาหารเข้าป่าส่ง เลี้ยงตาแหกอยู่นาท่ง รุ่นหลังงงบ่สืบไว้ ไผสิบ้าไปเฮ็ดนำ ไผฮู้จริงอย่าหลิงข้าม คำตอบปอนอย่านอนเสย ซอยเฉลยลูกหลานเฮา ควรว่าเซาเอาเขาซี้ หรือว่าดีควรสืบไว้ เหตุผลให้ขยายสู่ เป็นหยังคือไหว้ตาปู่ตาแหกอยู่ท่งบ้าน ไผสิต้านให้ต่อคำ เบิ่งก่อนหนา